สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมากับหนังสือย้อนรอยกรรมนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับพิเศษนะคะ ฉบับพิเศษ 90 บาท ธรรมดาย้อนรอยกรรมมัน 40 เนาะ 90 บาทมีอะไรดี แถมสูตรนะคะ ปกติย้อนรอยกรรมเขาจะแถมสูตรส.พรหมเมธใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาแบบแท็กมือกันแท็กมือกันส.พรหมเมธกับอาจารย์นพดวงทรัพย์จำได้ไหมที่ออกมาตอนต้นปีแล้วก็หยุดไป เพราะว่าไม่รู้ว่าเหตุผลของอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ว่ามาเล่มนี้เนี่ยอาจารย์นพดวงทรัพย์มาอยู่เล่มนี้นะคะ ลูกค้าถ้าสมมุติลูกค้าตามอาจารย์นพดวงทรัพย์หรือส.พรหมเมธสามารถซื้อเล่มนี้ได้ในเล่มเดียวกันเลยนะ ในเล่มเดียวกันเลยนะคะเขารวมร่างกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเล่มนี้นะ โดยที่แอดมินจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราลองเปิดแล้วแหละ คือข้างในเขาก็มีดูดวงใช่ไหมตามราศีแล้วก็ เลขเนี่ย pattern ของเลขเนี่ยจะเหมือนของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะจะไม่ค่อยเหมือนของส.พรหมเมธนี่เดี๋ยวเอาส.พรหมเมธเล่มเก่ามาให้ดู พอดีอาจารย์นพดวงทรัพย์ของแอดมิน หมดไปแล้วนะคะเนี่ยส.พรหมเมธเล่มเก่ามันจะเป็นเสือตกถังพลังเงินดีเห็นปะมันจะเป็นเสือตกถังเป็น pattern เลขแบบนี้ แต่อันใหม่เนี่ยจะเป็น pattern เลขของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ซึ่งจะบอกว่าสถิติของอาจารย์นพดวงทรัพย์เข้าดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวแอดมินจะทำเป็นรูปมาโชว์ให้ดูนะคะว่าสถิติของอาจารย์นพดวงทรัพย์เป็นยังไงบ้างเข้าดีอย่างที่แอดมินโม้หรือเปล่านะคะ จริงๆเพราะว่าตอนที่เขาแบบขาดช่วงไปอ่ะโอ้โห คนตามแบบเยอะมากเป็นสิบสิบคนอ่ะเกือบร้อยอ่ะถามแอดมินอะไรอย่างเงี้ยแอดมินตอบแบบ ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าอาจารย์เขาไม่ออกแต่อันนี้มาแล้วนะคะ ก็จริงๆเขาจะแถมมาจากลาภเศรษฐีแต่ลาภเศรษฐีเขาเลิกใช่ป่ะพอเลิกปุ๊บอาจารย์นพดวงทรัพย์ก็เลยมาแปะอยู่ที่ส.พรหมเมธแทนนะคะ ก็เล่มนี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ 30 ธันวางวดสิ้นปีจนถึง 16 ธันวาคมปี 67 ใช้กันมายาวๆ 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ อันนี้คุ้มแบบซื้อไปเลยไม่ต้องคิดเลยถ้าถามแอดมินนะ คือสถิติหวยก็เข้าดีด้วยนะ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆ 1 ปีด้วย แถมจะบอกให้ว่าหนังสือย้อนรอยกรรมเล่มนี้แอดมินมีดูคอลัมน์แบบอันหลังสุดตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย คอลัมน์เนี้ยเข้าบ่อยมากนะ คอลัมน์นี้เข้าบ่อยมาก ลองตามดูกันได้นะคะ ในหนังสือย้อนรอยกรรมนะ แล้วก็บอกประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ คือสมมุติว่าลูกค้าไม่ได้ซื้องวดนี้ใช่ปะ ไปซื้อเดือนกรกมกราคมหรือกุมภาพันธ์ ลูกค้าก็จะได้เป็นย้อนรอยกรรมเล่มนี้นะ643 นะคะ ไม่ได้เป็นเล่มใหม่อัปเดตแอดมินไม่ได้สลับเล่มให้นะ เขาขายมาแบบนี้ก็คือแบบนี้ชุดนี้นะคะ ก็คือจะได้ย้อนสมมติลูกค้าซื้อปีหน้า ลูกค้าก็จะได้ย้อนรอยกรรมเล่มนี้ ซึ่งเป็นงวด30 ธันวานะคะ แต่สูตรก็จะเป็นงวดที่ใช้ได้ทั้งปี อันนี้บอกประชาสัมพันธ์นะคะ มีลูกค้า มาโวยวายเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมย้อนรอยกรรมเป็นเล่มเก่าทั้งที่ สั่งแบบงวดปัจจุบันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆคือเขาออกมาก็คืองวด มันหลายงวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอดมินไม่ได้เปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ เปลี่ยนไม่ได้เวลาคืนเจ้าของเขาก็ต้องคืนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของอาจารย์นพดวงทรัพย์กันดีกว่าว่าดีอย่างที่โม้กันหรือเปล่านะ ไปดูกัน
เรามาดูสถิติของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ก็ของเขาเนี่ยจะออกเป็นเล่มต้นปี 66 นะคะ ก็ 6 เดือนแรกของปีนะคะ เพราะ 6 เดือนหลังไม่มีเนาะ เรามาเริ่มกันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ย้อนหลังกลับไปเนาะ หวยออก 605 กับ 16 นะคะ เลขรองเข้าเลข 6 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวเข้า 16 ข้างล่างสวยๆเลยนะคะ เขาเลขเด่นเนี่ยเด่นจริงๆนะ ลองดูนะคะ 16 มิถุนายนย้อนไปนะคะ ก็ 872 กับ 30 เข้าวิ่ง 8 กับ 3 นะคะ ก็เข้าวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ต่อย้อนไปนะคะ งวด 16 พฤษภาคมนะคะ 903 กับ 99 เนาะ งวดนี้เข้าวิ่ง 3 หลักหน่วยนะคะ ลูกค้า โอเค ต่อนะคะ ก็วันที่ 2 พฤษภาคมเลยนะคะ 019 กับ 65 นะ ก็เข้าวิ่ง 5 ข้างล่างเนาะ 2 ตัวบนเนี่ยเข้า 19 ตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวล่างเข้า 65 ตรงๆ เช่นเดียวกันนะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง 2 ตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะ ต่อกันในงวด 16 เมษายนนะคะ งวดนี้ 906 กับ 71 ก็เข้าวิ่ง 9 ข้างบนนะคะ สังเกตว่าเลขเด่นเนี่ยจะเข้าบ่อยมากเลยนะคะ ต่อกันที่ 1 เมษายนนะคะ 907 กับ 99 ก็เข้าวิ่ง 7 หลักหน่วยนะคะ 2 ตัวมาตัวนะคะ เลขเด่นถ้าใครอยากได้ไปประกบชุดดูอาจารย์นพดวงทรัพย์ได้เลยนะ ตัว 2 ตัวก็เข้าดีนะคะ 16 มีนาคม 873 งวดนี้เลขเด่นทั้ง 7 ทั้ง 3 เข้าทั้งบนทั้งล่าง และ 2 ตัว 3773 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อันนี้เน้นที่เลข 2 ตัวนะคะ ลูกค้าเวลาซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะ และงวดนี้นะคะปังสุดๆสำหรับงวด 1 มีนาคมนะคะ 652 กับ 55 เนาะก็เข้าวิ่ง 5 นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย และ 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ 652 นะ 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวบน 52 ตรงๆ 2 ตัวล่าง 55 ก็มานะคะ เลขเบิ้ลด้วยนะคะงวดนี้เข้าทั้ง 3 ตัวตรง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเลยนะคะสำหรับงวด 1 มีนาของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ อันนี้ต้องติดตามนะ ปีที่แล้วก็มีเข้า 3 ตัวด้วยนะ 16 กุมภาพันธ์นะคะ 417 กับ 80 นะคะ งวดนี้เข้าวิ่ง 8 ข้างล่างนะคะ ลูกค้า นี่ก็เข้าแบบติดๆๆเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังเนาะต่อกันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 411 กับ 92 เนอะเลขรองเข้าเลข 1 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวเบิ้ลเนี่ยเข้า 11 สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าอย่าลืมดูเลขเบิ้ลด้วยนะ ปีนี้ออกเยอะนะ 17 มกราคมนะคะ เลข 5 เข้าหลักร้อยนะคะ และ 2 ตัว 19 ข้างบนตรงๆเลยนะคะ สำหรับอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ก็เข้าดีนะคะ ลูกค้า แอดมินก็ทำสรุปแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ย 12 งวดเนอะงวดต้นปีนะคะ 12 งวดก็ถูกถึง 11 งวดนะคะ หลุดไปแค่งวดเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็มีเข้าวิ่งซะส่วนใหญ่ แล้วก็มี 2 ตัวด้วยนะ 3 ตัวตรงก็มานะคะ
อ่ะดีจริงๆใช่ไหมอย่างที่แอดมินบอกเลยเนอะเข้าบ่อยมากนะคะสำหรับอาจารย์นพดวงทรัพย์ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูสถิติของส.พรหมเมธบ้างดีกว่าก็เป็นคลิปเดียวที่เพราะว่าเขารวม2สูตรไปในเล่มเดียวกันเนอะเราก็ต้องทำสถิติของทั้ง2เล่มมาให้ดูเนอะเมื่อกี้เราดูของนพดวงทรัพย์ไปแล้วมาดูของส.พรหมเมธบ้างทีนี้ของอาจารย์ส.พรหมเมธเนี่ยแอดมินยังมีเล่มอยู่ก็เลยทำแบบนี้ได้นะเรามาดูกันนะคะของเขาเนี่ยจะเป็นเสือตกถังพลังเงินดีนะคะเริ่มวันที่30ธันวาคม196กับ58นะคะงวดนี้เข้าวิ่ง6นะคะเข้าเฉพาะวิ่ง6นะคะ196ไม่มีเนอะ5885ไม่มีนะจ๊ะ ต่อกันที่17มกราคมนะคะ519กับ47งวดนี้เข้าเลขเด่น1เข้าเลขรอง5นะคะ3ตัวยังไม่มา2ตัว1991ไม่มี4774ไม่มีนะคะ1กุมภาพันธ์นะ411กับ92งวดนี้เข้าวิ่ง4อีกแล้วนะคะเขาก็จะเด่นเลขเด่นเนาะเลขเด่นเลขรองนะคะ ต่อกันเลยนะจ๊ะ16กุมภาพันธ์นะคะ417กับ80งวดนี้เข้าวิ่ง1นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง1เนาะโอ้ยอันนี้เสียดายมากๆนะมี4มี1นะไม่มี7เท่านั้นเองเสียดายนะคะโอเคต่อ1มีนาคมนะคะ652กับ55งวดนี้55ข้างบนข้างล่างนะและ2ตัว55ข้างล่างเข้าเบิ้ลนะคะลูกค้าเข้าเบิ้ลนะคะ ต่อกันที่16มีนาคมนะคะ873กับ73งวดนี้ไม่เข้าเลยนะคะเราขีดเลยเนาะ1เมษายน907กับ99นะคะงวดนี้ก็ไม่มานะคะ ถ้าถามแอดมินนะแอดมินชอบของอาจารย์นพดวงทรัพย์มากกว่าเนาะ16เมษายนนะ906กับ71งวดนี้เข้าวิ่ง1นะคะเข้าวิ่ง1ข้างล่างเนาะต่อกันที่2พฤษภาคมนะคะ019กับ65งวดนี้เข้าวิ่ง9อีกแล้วจริงๆถ้า2ตัวมาตัวเนี่ยถ้าใครชอบเล่นเลขวิ่งหรือเอาเลขไปประกบชุดเองนะก็ดูเล่มนี้ได้นะคะแต่ว่าอันนี้คือเขารวมกับเล่มใหม่อาจารย์นพดวงทรัพย์ก็ไปดูได้เลยนะก็เข้าบ่อยเหมือนกันเนาะ019นะเสียดายมี0มี9มี1มี9นะคะ16พฤษภาคมนะคะ903กับ99เข้าวิ่ง3นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง3เนาะ1มิถุนายน272กับ09งวดนี้ไม่เข้าเราขีดเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่16มิถุนายน872กับ30งวดนี้ไม่มานะคะ1กรกฎาคม605กับ16นะคะเข้าวิ่ง6ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะมี6มี0นะจ๊ะ0550ไม่มี1661ไม่มีนะ16กรกฎาคม530กับ62เข้าวิ่ง2และ2ตัว2 662ข้างล่างมาสวยๆนะ1สิงหาคมนะคะ453กับ11เข้าวิ่ง4หลักร้อยนะคะเข้าวิ่ง4หลักร้อยนะโอเค16สิงหาคมมันจะยาวนิดนึงเพราะมันเป็นแบบตลอดทั้งปีเนอะจะไม่เหมือนนพดวงทรัพย์เขาจะเป็นครึ่งปีนะคือ ที่สถิติเมื่อกี้นะคะ 16 สิงหาคม 782 กับ 67 งวดนี้ไม่เข้านะคะ 1 กันยายนนะคะ 478 กับ 91 งวดนี้เข้าวิ่ง 1 ข้างล่างและ 2 ตัว 9119 ข้างล่างนะคะ เห็นว่าเลขเด่นมาบ่อยนะ 2 ตัวมีมาบ้างแต่ไม่บ่อยนะ 16 กันยายน 812 กับ 46 นะคะ งวดนี้เข้าวิ่ง 6 และ 2 ตัว 4664 ข้างล่างนะจ๊ะ 1 ตุลาคมนะคะ 202 กับ 66 งวดนี้ไม่มานะคะ เอาไป 16 ตุลาคม 446 กับ 44 นะคะ งวดนี้ก็ไม่มีนะคะ 1 พฤศจิกายนนะคะ 951 กับ 63 ก็เข้าวิ่ง 5 นะคะ เข้าวิ่ง 5 นะจ๊ะ 16 พฤศจิกายนเริ่มสิ้นปีเริ่มเข้าดีเห็นไหม 16 พฤศจิกายน 990 กับ 14 เลขเด่น 1 เลขรอง 4 นะ 2 ตัว 4114 ข้างล่างนะคะลูกค้า และ 1 ธันวาคมคืองวดล่าสุดนะคะ 097 กับ 91 นะคะ เข้าวิ่ง 0 นะคะ เข้าวิ่ง 0 นะ ทีนี้ก็เหลืองวด 16 ธันวาคม เป็นโบนัสพิเศษขออนุญาตอาจารย์นะคะ เหลืองวดสุดท้ายแล้วให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เป็นเสือตกถังพลังเงินดีของส.พรหมเมธนะคะ สถิติก็ถามแอดมินก็กลางๆนะ สู้อาจารย์นพดวงทรัพย์ไม่ได้ แล้วก็โชคดีที่เล่มใหม่เนี่ย ของเขาอิงเป็นเลขของอาจารย์นพดวงทรัพย์ด้วยนะ ถ้าเป็นแอดมินแอดมินก็จะซื้อนะ เพราะแอดมินเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ก็ เขาจะใช้ได้ตั้งแต่งวด เดี๋ยวเราเล็งก่อน จึ๊บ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 30 ธันวานะคะ ลูกค้านี่ 30 ธันวานะ ของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ใช้ได้ไปจนถึงงวดวันที่ 16 ธันวาปี 67 นะคะ นี่ เป็นของอาจารย์นพดวงทรัพย์ตรงนี้เลยนะคะ ลองดูได้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ย้อนรอยกรรมเล่มล่าสุดนะคะ ที่ www.lotto234.net เด้ออย่าลืมนะคะ สั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ ตามช่องทางที่แอดมินแจ้งเลย แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีแถมปีใหม่จะมีแถม พระกลิ่งเทพพิทักษ์นะคะ ไม่ต้องถามแอดมินนะ นี่เขาบอกว่าให้ตัดมุมบัตรตรงนี้ลูกค้าพระกิ่งนะคะ ตัดมุมบัตรตรงนี้นะ ส่งไปที่เจ้าของคนนี้นะคะ คนที่ชื่อทรงพลนะ ไม่ต้องส่งมาที่ Lotto234 ไม่ต้องตีซองกลับมาไม่เอานะคะ มีนะลูกค้าตัดมุมบัตรมาส่งกลับมาที่ร้าน ร้านก็ไม่รู้จะทำยังไง ส่งกลับไปคืนลูกค้า ให้ลูกค้าส่งกลับไปที่ตู้ปอนอของเจ้าของหนังสือนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามเนาะเดี๋ยวยังไง งวดนี้ก็รวยๆเฮงๆกันนะ จะได้มีเงินใช้สิ้นปีกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ